ออสเตรีย ประเทศซึ่งมีประชากรเพียง 8 ล้านกว่าคน แต่วันนี้โทษนะครับ ออสเตรียเป็นทีมอันดับที่ 10 ของโลก อันดับเหนือกว่าทั้งอังกฤษ อิตาลี ฮอลแลนด์ และเจ้าภาพบอลยูโรอย่างฝรั่งเศส คืนนี้ 4 ทุ่มครึ่งพวกเขาจะซัดกับฮังการี ซึ่งนอกจากช่อง 3 จะถ่ายทอดสดแล้ว เราจะเป็นช่องแรกและช่องเดียวที่จะเปิดใจกัปตันทีมชาติออสเตรีย ที่เพิ่งพาทีมจิ้งจอกสยามเลสเตอร์ซิตี้คว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกของอังกฤษ แบ็กซ้ายที่เก่งและมีสีสันที่สุดในโลกคนหนึ่ง คริสเตียนฟุกส์ และขอย้ำวันนี้ไม่ใช่การสัมภาษณ์ธรรมดา แต่จะเป็น Exclusive Interview ที่จะทำให้คุณตกใจ เพราะอะไร วันนี้เย็นนี้จัดเต็มจัดไปตอน 5 โมงเย็นในรายการเรื่องเด่นยูโรทางช่อง 33 บอกได้เลย 3 คำ
ต้องดูเราต้องดูเราต้องดูเรา